สวัสดีค่ะ ชื่อป้าเพนค่ะ อายุ ห้าสิบสาม แล้วค่ะ ยิ่งอายุมากก็จะมีปัญหาในเรื่องของเส้นผมค่ะ เวลาสระผมนะคะ สระไปสระมา ผมก็จะหลุดออกมาเยอะมาก หลุดออกมาเป็นกำๆเลยค่ะ ใช้แชมพูมาก็หลายยี่ห้อแล้วนะคะ ผมก็ยังร่วงมากกว่าเดิม แถมบางทีสระก็ยังมันและก็คันมากกว่าเดิมอีกอะค่ะ ก็ยังไม่เจอยี่ห้อไหนที่ถูกใจเลยค่ะ มีวันหนึ่งค่ะว่าจะไปดัดผมค่ะที่ร้านทำผมแถวบ้านนะคะ ไปสระผมแล้วก็ทำผมช่างสระผมเขาก็เห็นว่าผมของเราอะร่วงเยอะแล้วก็คัน ช่างเขาก็เลยแนะนำผลิตภัณฑ์ของไลโอมาค่ะ ตอนแรกก็ลังเลอยู่เหมือนกันว่าจะใช้ได้ผลหรือเปล่า มันจะดีไหม ก็เลยลองไปศึกษาอ่านสรรพคุณของเขาดู ก็เห็นแล้วว่าเออมันน่าจะดีนะ ก็เลยเปิดใจลองใช้ดู เซตนี้เลยค่ะ มีสามตัวนะคะ ตัวแรกก็จะเป็นตัวของแชมพู ตัวนี้ก็จะช่วยลดในการหลุดร่วงของเส้นผม ลดความมัน ความคันนะคะ ตัวที่สองก็จะเป็นครีมนวดค่ะ ครีมนวดก็จะช่วยให้บำรุง ฟื้นฟูผมที่มันแห้งแตกปลายอะค่ะ ก็นวดทิ้งไว้ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ หลังจากที่สระผมแล้วก็เป่าผมให้มันแห้งแล้ว เราก็มาฉีดตัวนี้เลยค่ะ ตัวแฮร์โทนิก ตัวนี้ให้ทั่วหนังศีรษะ แล้วก็ใช้ปลายนิ้วนะคะ นวดให้ทั่วโดยที่ไม่ต้องล้างออกนะคะ ตัวแฮร์โทนิกตัวนี้นะคะ ดีมาก ก็จะช่วยปลูกผมเร่งผมให้ยาว ช่วยลดความคัน ความมัน และที่สำคัญ ช่วยเสริมรากผมให้แข็งแรงได้ดีด้วยค่ะ ตอนนี้ใช้ผลิตภัณฑ์ของไลโอมาได้ประมาณเดือนกว่าแล้วค่ะ รู้สึกว่าประทับใจมาก เพราะว่าใช้แล้วเห็นผลจากปกติที่หวีผมออกมาแล้วผมหลุดร่วงออกมาเยอะมาก ตอนนี้ร่วงน้อยลงกว่าเดิม รู้สึกว่าผมแข็งแรงขึ้น แล้วก็หนาขึ้น ที่สำคัญก็คือไหลผมงอกขึ้นมาใหม่ แนะนำเลยค่ะ เพราะว่าไม่มีพาราเบน ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีซิลิโคน ผ่านการทดสอบโดยแพทย์ผิวหนังแล้วค่ะ ว่าปลอดภัยค่ะ